ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มา กาดข้างโรงพยาบาลสันป่าตองนะครับ เพื่อจะมา ซื้อ หมูพวงนะครับ นี่คือเจ้าของเปิ้ลนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขาย อันนี้ขายอย่างบ้องครับ
อันนี้มีหมูพวงเจ้าหมูย่างเกลือเจ้า แล้วบางวันก็มีกับข้าวเมืองเมืองตัว
กับข้าวเมืองเมืองตัวเนาะ
เจ้าแล้วแต่สลาไปแล้วก็มีหนอทอดยัดไส้แล้วก็ข้าวนึ่งห่อห้าบาท
ของห้าบาทอยู่บ้านไหนนะครับ
เจ้า อยู่หนองแต้นเจ้าบ้านอยู่หนองแต้นนี่บ่ได้ดอก
อ๋อ อยู่หนองเต้นนี่เหมือนกันนะครับ ก็เลยมาขายกาดนี่เนาะ
เจ้า เจ้าแม่นละ
ที่จริงกาดนี่เปิ้ลมีแมลงเนาะ แต่ว่า
เจ้า
แต่ว่านี่มาขายเมื่อเช้า
เจ้าแม่นละ
ก็คือเวลากี่โมงวะ
ออกบ้านประมาณตีห้าป่ายเจ้าเพื่อถ้าขายได้ก็ประมาณหกโมงเจ้า
อ๋อหกโมง
หกโมงนี่ย่างเสร็จแล้วเจ้าแต่กับข้าวนี่ถ้ากับข้าวเมืองมีก็ขายได้เลย แต่หมูนี่จะเสร็จประมาณหกโมง
ก็เข้าเมืองนี่มีอย่างพ้องครับที่เอามา
สักเตื้อก็มีห่อนึ่ง
ของนึ่ง
มีแกงอ่อม มีคั่วแค มีน้ำพริก น้ำพริกอ่าเอ่อน้ำพริกข่าน้ำพริกตาแดงอะเจ้าน้ำพริกหนุ่มเนี่ยเจ้า
อ๋อไข่ไข่กำกี่บาทครับ
บางทีก็สลับกันไป น้ำพริกนี่ขายแอปมกเอียดอกห้าบาท
ห้าบาท
เจ้าหมูพวงสิบบาท แกงอย่างหมูนี่แกงถ้าเป็นแกงไปห่อนึ่งก็ซาวบาทดอก ขายบะแป้งดอก
วันนี้ก็มาขวายน้อยนะครับปอยโมดอะ หมูพวงอันนี้คือหมู อย่างนะ
ก็ของหมูย่างเกลือดอก
หมูย่างเกลือนะครับ
เจ้า
ก็คือประมาณนี้เนาะ อันนี้ได้จ้างมาหรือว่าย่าง
เฮาเฮาบ่ได้จ้างดอก
ได้จ้างราคาประมาณเอาเนาะ
เจ้ากะประมาณเอา
สิบบาท
ซอยเองหั่นเอง
ไปเองอันเอง
หมักเองย่างเอง ขายเอง
อ๋อครับ
เจ้าบ่ได้ห้ามไผมา
แล้วอันนี้เหรอครับ
อันนี้นอยัดไส้เจ้าตังในมันจะทรงเครื่อง บางทีก็จะเป็นจิ้นจิ้นอ่าจิ้นไก่บดเป็นหมูบดแต่ส่วนมากจะใช้ไก่ดอก
ไก่ไก่บด
เจ้ามันจะนิ่มกว่าหมู แล้วก็ตำน้ำพริกกะปิฮะอย่างใส่แล้วกันเนี่ยเจ้า
อ๋อ แล้วข้าวแล้วก็ไข่ครับกี่บาทครับผมกี่บาท
ข้าวนี่ห้าบาทเจ้า
ห้าบาท
ข้าวก็จะหมด ข้าวห้าบาท ข้าวห่อห้าบาทเจ้า
ปอยโมดอะมาประเดี๋ยวเนี่ย กี่โมงแล้วเนี่ยเก้าโมงครับปอยอยู่ปตานละปอยโมดแล้วครับ ก็คือปอยจะขายของจน จนหมดนะครับแล้วก็จะปิกบ้านนะครับ
ประมาณบ่เกินสิบโมงดอก
บักเกินสิบโมงเข้ามาตั้งแต่ตีห้านั่นเนาะก็มี
เจ้า
ลูกค้าประจำห้องละคนที่ ที่มาซื้อแวะซื้อนะครับ
ถ้าบ่ไกลล้ำเหลือก็ไปส่งให้ได้ดอก
อ๋อไปส่งให้ได้ตัวนะครับ
ได้ดอกหมูประมาณห้าพวงขึ้นนะดอกที่ไปส่งให้
อ๋อประมาณ
ถ้าบ่ไกลล้ำเหลือโทรมาได้เจ้า โทรมาถามได้
ห้าพวงขึ้นนะครับ
เจ้า
อ๋อ ยังได้ก็มาอุดหนุนกันนักๆนะครับพ่อแม่พี่น้องผู้คนครับ กลุ่มสมาชิกของของเฮานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ้ายอยู่ไหนอ่ะ